ตอนนี้ก็ขับรถเข้ามาถึงวัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นวัดที่สวยพื้นที่กว้างขวางมาก เมื่อเดินทางเข้ามาถึงวัดก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิม องค์สีขาวขนาดใหญ่ และยังมีเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นมาก วัดจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 18 นาฬิกา พอถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถเลยค่ะ ที่จอดรถวัดคือแบบกว้างขวางมากๆ องค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความสูงประมาณ 79 เมตร เทียบกับตึกสูง 25-26 ชั้นเลย ไม่น่าเชื่อใช้เวลาในการก่อสร้าง 999 วัน โซนข้างในก็จะมีให้ทำบุญหลากหลายจุด และตอนลงเราก็ไม่ต้องกลัวเหนื่อยเลยค่ะ เพราะมีรถรางสีชมพูให้บริการฟรีภายในวัดด้วย พอเราทำบุญเสร็จแล้วเราก็ลงกันได้เลยค่ะ ไปนั่งรถรางชมพูกัน